เขาว่า 8,000ข่อย
มาแล้ว
มีแต่ว่าถาม
ว่าข่อยบ่มี
ฮะ
รุดให้แน่เพิ่นได้รุดให้ 60
เจ้าไปเอาเขามาแล้ว
เออ
มันไปจุบปลูกอยู่แปลงไหน
คันบ่เอาหมดซองมาก็บ่ได้จังนั้นมันก็นำผู้นั้นอีก
บ่เชื่อจังได๋ข่อยซื้ออยู่ตลาด
มันก็
ให้หมอนั่นได้
บ้านเฮาน่ะ
บ่อยู่อีก
อยู่มา
ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะแต่ว่าเจ้าบ่เชื่อดิ
ต้องเอามาหมดซอง
เอามาถึง
เขาว่า 80 เขารุดให้
มาสองบ่
แม่น
ให้บอกให้ผัวมันเข้าใจ
มันต้องมีหลักฐาน
แม่น คันว่าเฮาบ่เอา
บอก
ผัวผู้ผัวแล้วเพิ่นก็บ่ยอมแล้วอะน่ะ
ฐานยืนยันดิ
เพิ่นก็บ่อยากไปแล้ว
หมู่ก็ว่าเฮาว่า
บ่ไป 100% บ่ไป
บ่ไปก็
ไอ้น้อยถามแล้วเราบ่ไป
บ่ไปกับเมียมันได้ไป
แม่นเอาสบายไปก่อนเฮาว่ะ
เอาอยู่ไปก่อน
และเอาผู้นั้นมาก่อนมาในเฮือน
โอ้มาส่ง
มาส่งหมดซอง
ให้มันมาส่ง
อ่า
แล้วให้มันนอนในเฮือนก่อนสัก 2-3 มื้อจึง
เออ
เอามาไปเลย
เอาโอเคพี่น้องทักทายสบายดีอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านของพ่อลุง คำดี พ่อลุงของสาวใบอีกคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคย ตอกปังปังปังอยู่พี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าววัน
เอาหลังจาก
นั่นเลย
เพิ่นลงแทกเบิ่งข้อสอง จักแมตรพ่อลุง
เม็ด50
แมตร50เป๊ะเนาะ
เม็ด54
โอ้
ซึ่ง นี่ว่า เม็ด
โอ้พี่น้องเอ้ยไวดีจวดจ้า
บัดนี้นี่
ยอมหับยอมหับ
ปูตรงก่อนกับปูได้
ฮะ
ว่าจะปูตรงก่อนแล้วก็ได้
แม่นเขาคิดว่ามันจังสีง่ายนะพ่อลุง แป้นนี่ท่านได้มาแม่นบ่
ยัง
เออเขาปูตรงแล้วนี่
ปูตรงแล้วก็
บางเทื่อแป้นมานี่เขาก็ตอกมันจะขึ้นง่ายยื่นอุปกรณ์ขึ้นเทิงเนาะ
เฮ็ดหลังก็ง่าย
ง่าย
เอาคอยลงมาก็โตตึ้มโลด <laughs> อยากลงก็ได้
แม่น จังสีง่ายก่อนเฮาว่ะ
ก็สิก็ขึ้นมาไว้อยู่เทิงนี้
อืม ง่ายกว่ากัน แป้นกันนะอีกจะบ่ลนดอกเนาะบ่ลนเพิ่นก็เอามาละ
ปูตัวได้วันนี้เอาตัวได้
ถามช่าง
ข้าพเจ้าเพิ่นแหละ
ถามผู้เจ้าเพิ่นถามช่างเพิ่น จะได้ช่าง
ใช่ตรงก่อนบ่คือว่า
ใช่ตรงบ่หรือว่าขึ้นนั่นเทิง
ตัดลังบ่ตัดอันนี้สับดังบ่
ใส่ดังบ่
ใส่ดัง
นั่งก็ได้ถ้าแป้นมาจากปูก็ได้ตรงเนาะ
โดย
แต่
คิดว่าได้
แทกเอาเม็ด50ครึ่งกัน
นี่บ่
แม่น อันครึ่ง
3 เมตรเนาะ
โดย
3 เมตรก็ตกอยู่เมตร50นี่ แม่น
กายนั้นก็ปล่อยลงเลย
โอ
ตัวนี้ได้ส่วนหนึ่ง
้ สัวสั่นเนาะ สั่นมาทางนี้
ตัวนี้นี่
เนินลงพุ้น
มันต้อง สี่มันหาเมตรครึ่งจักเนาะ สี่ยัวนี่
ตัวไหน
ต้องได้ต่ออยู่ได้แมันบอก
ต่อแหละ
ตัวไหนตัว
ยิงลงมาทางนี้นะ
ต่อแล้วสิยัวนี่ได้ต่ออยู่แล้ว
เพราะว่าที่ออก 3 เมตร 50 ออกละ
พอมันเนินลงพุ่นเด้
ไม่ได้ต่ออยู่แล้วสิยัวนี่
เมตร 50นี่มันก็ต้องยังเหลืออยู่4 เมตร50
ต่อเบิดแล้วล่ะของ
แม่มันต้องได้ต่อเบิดทั้งสาม
แต่ละอันมันต้องได้ต่อ
ต่อแล้วของไม่มีแต่4 เมตรหนึ่ง
ไม่สี่
แต่บิดแบบว่า
อย่างน้อยมันต้องไม่ 5 เมตร
อยากได้ตัว3 เมตรเนาะ3 เมตรแล้วก็ต่อกลางครับ
สียัวยิงยาวเลยนะ คันว่า
เป็น6 เมตร
หาเมตรได้3ตัวนะยิงยาวลงเลย
อันนี้เฮือน6 เมตร แล้วซื้อ
5 เมตรเลยยาว
บ่ได้ต่อ
4 เมตรแบบนี้มันก็เหลือ
เลย พอดี5 เมตร
แม่นคันหาเมตรพอดีเลย5 เมตรนะ
พอดีเลยยาวเลย
ข้อสองยาวลงทางเชียนะ อันนี้มันได้4 เมตรได้ต่อคือตัวเนาะ
ไอ้ต่อ กับยามันให้อยู่ดอกไม่ร้อยพังนะ
ไม่ลอยไม่ลอยไม่งาม
แข็งตึงขึ้นกัน
<laughs> เอาแบบนี้เนาะ
มันบ่ได้แบบเด้
มันเป็นเสาเหลี่ยมเนาะ
คันว่าแล้วก็เกาะเอารถนั่นนี่
ไม่แต่เขาก็
กินบ่
บ่
แล้วก็
บ่สนเอาสนเอา
เกาะเกินเลย
ชนเอาเนาะ
เกินเลย
ชนเอา
ชนเอาไม้รถ
สนเอา
ชนเอาไม้แล้ว
เพราะทางนี้ก็เอามาคุ้มไม้กันแล้วทางพลุงนี่
เกิน เกิน
บ่ได้เอากุ้งใหม่เลย
คุ้มไม้มันสิแทกเพราะว่าคันเฮาแทกเอาห้องมันเสามัน
กุ้งข้อสองเลย เออ
ฮะละเจ้าก็เอากล้องไม้นี่รถนี่
หัวมัน รถมันตรงเลยมันบ่ไปนำกันได้
เอากล้องไม้นี่รถนี่
กองไม้ก็
เหลี่ยมนี่
อืม
เท่าไหร่ฮะ3 เมตร 10 3 เมตร 17 ครึ่ง
17 7ครึ่ง
นี่ เอาไปทางเบิ่ง 3 เมตร 17 ครึ่งก็หารแล้วล่ะ
หาครึ่งนี้ตัวนี้
ถือว่าชีวิตแทบตัวนั้นก็ต่างหากก็ได้
เออแท้ตัวนั้นต่างหากคือการย่างไปย่างมาเนี่ย
มันก็เสาใหญ่เสาน้อยอยู่ ตัวนี้3เมตร 17 ครึ่งนี่
ตัวนี้ฟันเลย
เท่าไหร่มาหารกันบ่รู้กันนี่3 เมตร 10
7ครึ่ง
3 เมตร 17รอด
ตกอยู่
ตัวเครื่องหนึ่งที่
3 เมตร 10
13 เมตรครึ่งสิ
อืม
นั่นแหละ ที่ไหนนี่บ่
เดี๋ยวนี้นี่ดิ
บ่มีจิเนาะบ่มีเพิด
นี่
บัดนี้
นี่
ได้อยู่แล้ว
ไปแทกทางนั้นเสามันบางทีเสามันน้อยมันใหญ่มันก็บ่อยากได้อันแบบปานใดดอก
เขาจับ จับคนละแบบเอา
ไปไหมหมายตัวนั้นเลยเอาพดเลยไปนี่ ขีด
ต้องเอาในขีดเนาะ
บ่เพิ่นเห็นแล้วพี่อยู่ตรงๆพี่
เห็นบ่
โอ้ยพี่ข้างอยู่พี่
โอ้โห หาแต่เช้า
ผู้
ข้างแต่วานนี่
ผู้หาแล้วก็หาบ่ เออ
ถามจะบ่ได้เมื่อนำมาบอก
บ่จึงบ่เห็นดอกผู้หาบัด
มาหาแต่ทาง
ผู้หาบัดหาผู้อันเอาไว้สูงๆบัดบ่ได้โจกออก
โอ้ย
ลืมเด้
ถามจะบ่ได้
เจ้า
เนาะ
เมื่อนำมาบอก
ส่งๆก็ยังบ่จักก็อยู่ส่งๆ
เอาจ่อยเอา
กูหากะ
เออ
อยู่ในท้องส่งกูหา เอาแต่เพิ่งมือเมื่อวานก็
พี่น้องเอ้ย
นี่
จวดเนาะ
ยอมอยู่นี้
ที่นี่เถอะ
บ่ได้เฮาหัน
มาแทกตัวนี้บัดนี่พี่น้องเอ้ย
หันทำไมลูก
โอ้เข้ากันเด้อไปเว้าอยู่
ก็นั่นแหละว่าหันไปหันมันลูก
จะได้บาทนี่
3 เมตร 5 ครึ่ง
คือห่างกันหลายแท้บาท
ทางเรือมัน
บ่เป็นหยังตัวนี้บ่มีปัญหาเลย
คะแนนมันตรง
บ่เป็นหยังบ่
คะแนนมันทอกัน
บ่ พุ่นโตสำคัญโตสีม่วงพุ่น
มันทอกันในห้องนั่นแหละ
โอ
เสามันใหญ่
้
โตเสานี่เพียงแต่ว่าเฮา
มันก็จะ มีอีกก็ขอได้
แล้วนั่นสร้างน้อยเบื้องนั้น
หันให้มันครึ่งอันนี้กัน
อืม
นะ
ทางไม้คือเก่าทางหน้าไม้คือเก่ามันนั่นแหละ
โอ
ได้ปอ
้
15
เนาะพี่น้องเอ้ย
มันจะสิท้อ
พูดว่าทั้งเทิงพุ่นเฮาเอาแบบ
3 เมตร 15
แล้วก็
3 เมตร 15
3 เมตร
เมตร 15
5
75
3 เมตร 75บ่
โอ้หานตัวนี้
สาม
นั่นแล้วจ้ะ
เมตร 75 3 เมตร 75อันนี้3 เมตร 15
3 เมตร 15
15 ค่ะ
3 เมตร 15
นี่ดิ
15แล้วมาหารกัน2กับ7 7ครึ่ง ก็จะเป็น
แม่นล่ะ
เมตร 67ครึ่ง
เมตร 67ครึ่ง
เมตร 67
นั่นแหละทางซ้าย
ทางได้นะ จับดีๆ
มันบ่ยากได้เรื่องเลขคณิตศาสตร์
แม่นละเชื่ออยู่
ตรวจชาติเขาเดียวได้ ไอคิวมันเก่งแต่ด้านนี้อยู่แล้ว
อะไรล่ะ
ว้ายบอกกับไผ
อะไรก็
ไม่
เม็ดเท่า
จบสั้นได้ที่หนึ่งบ่ได้ได้เกรดยุ่มเกรด
เม็ดเท่าไร
พี่มาทางทางเนาะ
อีบ่ได้
6 ครึ่งบ่
อ่ะพี่น้องเอ้ย
เมตรแล้วก็
เม็ด 60ปะ
เมตร 71ครึ่ง เมตร 60
60ไป
เมตร 67ครึ่ง
61 61 บ่ 61 61ครึ่ง
เมตร 67 61บ่
6
67
61แล้ววะ 10
เมตรรวมเบิดหันลายไปได้กินเนี่ยลืมแหละ
เม็ด
3 เมตร 15 บ่
3 เมตร 15
แม่น
3 เมตร 15
3 เมตร 15
60ครึ่งเนาะ
60ไป แม่นมาละ
หก
68
3 เมตร 65
กะหก
3 เมตร 75บ่
บ่
บ่ฮอด
3เมตร
มันกายอันนั้นน่ะ
15เมื่อกี้
บ่
3 เมตร 15
3 เมตร 15
เมตร 50
55
เมตร 57ครึ่ง
57ครึ่งถึก
เมตร 57ครึ่ง
15เฮ้ยเนาะ
นั่นแหละโอเค
โอ้คุณทางไอ้นายไปทางไหนไอ้นาย
เอาเขาไปป้อนหลานก็
เข้าไปป้อนหลาน
ป้อนหลานสัมพอลูกอ่อนบัดนี้
พอลูกอ่อนได้พุ่นแล่นนะพุ่น
อุ้ยพอแล่นพอย่างย่านหลานหิวแฮง ทางนั้นก็ดีพี่น้องเลย ตัวพี่น้องเลยเนาะโอเคคลิปนี้ก็จังไดก็
โอเค
พี่น้องเอ้ย
มีอย่างไรพี่น้องเลย
ดัง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
ขีดเรียบร้อยมีแต่ตอกบาดนี่เนาะ
คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ
ตอก
ตัดแล้วก็ตอก
พี่น้องเลยเนาะ
ตัวสั้นตัวยาว
จบคลิปไว้สักก่อน
ตัดใส่
ไว้พ้อกันใหม่
เดี๋ยวดัง
เอาอีกเบื้องตัวใด
คลิปหน้าคลิปในพี่น้องเลย
เบื้องน่ะ
หืม
มันมีแต่ตัวเดียว ลงไปตัดเอาอยู่ลุ่มแล้วใส่เด้ตัวหนึ่งลงเลยเด้
มาแล้วจะเอายาวเท่าไรมาดิสูงขึ้นไปมันเนี่ยลงไปตัดแทกกับพวกแล้ว
มันจอยลงไปเอาตัวนั้นจอย
ตัวนี้ก็ถึงเนาะ
เออส่วนนี้ก็ถึงแล้วค่ะส่วนไม้ถึงแล้ว
ถึงบ่ เพราะว่ามันเป็นแมตพุ่นได้ฮะ
เอาตัวนั้นก่อน
คิดว่า
เอาขึ้นเบิ่งเลยก็เขาจัง มาผ่าใส่กันใช่ป่ะ
โอ
นี่มาตั้ง้ใจนี่เด้
เนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่งรุดตัวหนึ่งยาวเด้
เพื่อคำนี่
ถ้ากับเขาได้บาก
จวดจ้าดได้พอแผดคิดว่า
ไหน เข้าใจป่ะ
ยายข่าวยายยัง
ได้บากบากมันคาบนี้ บากหมอนั่นนะ
เฮาบ่อยากบากได้เด้
มาบ่บากตีติดมัน
บ่บากโอ้ยบ่ได้
นี่แบบนี้
สิมีขาด
บ่บ้าก็
บ่มันเป็นแบบนี้
ตีหมูเอา
นี่มันหลุดกันเลยนี่ใช่ป่ะ ทีนี้สมมุติว่าทีนี้จะตาบได้มันเป็นช่องโตได้ทีนี้
นั่นแหละตีหมูเอาเด้
เอาตากเอา
เฮ็ดแบบนั้น
แล้วเขาตั้งใส่ตัวนี้แล้ว
ก็ได้คือกัน
มันจังหนาเนาะมันจังง่ายเด้มันจังแน่น
โดย
ได้คือกัน
มันจึงแน่น
มีแต่เขามาวัดเอาหนานี่ได้นี่
เบาลิ ทางเบาลิมาเรียบร้อย
92
92 92 ไล่ออก
ติดต่อ
10 เซนค่ะ
ไล่ออก10 เซนเดืออยู่
ก็ยัง 82โอเคแล้วค่ะพอดีค่ะ
82 พอดี
เบาลิ ไปดิ
ตัวนี้มันก็อมตัวนี้แน่
92 92เดืออยู่82
พอดี ไปลงจากตารางเลย
ลงจังไดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ลงจากตัวนั้นนะบาท
เอากาดอีกอันจ้อย กาดอีกเลย
โอ้
เอาไม้มากาดอีกเพิ่นสิลง
นี่เนี่ยกำลังขึ้นไป
แล้วลงมาได้ได้นอนมันกระป๋อมได้
แล่นลงบ่ได้ได้
<laughs>
ลงบ่ได้ก็นอนอยู่อ่ะ
ใช้ทีมงานนะผู้หนึงนะเพิ่นบ่ได้มาบ่
นั่นแล้ว
บ่จ้อยบ่ บ่จ้อยเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้
เอาเดี๋ยวเพิ่นเริ่มงานมื้ออื่นเด้อ เพิ่นบ่ได้มาหรือเพิ่นคาเวียกบ่
ให้เพิ่นเริ่มงาน เริ่มงานแบบไหน
เอาจ้างเพิ่นรายวันเด้บ่แพทย์ตามเฮาเว้าเด้
บ่จ้อย
จอยใช้เดินในจอยตัวนี้ป่ะ
จ้อยไส
เด้นี่
ใช่
เด้
ใช่ล่ะ
เห็นไหม
บ่จ้อยนี่นี่เด้นี่
จอยนี่บ่ จอยตุ้ยนี่
บ่
คนละจอย
บ่จ้อย Channel บ่
บ่ผู้นี้แหละ
นี่ว่าจอยตัวนี้ก็
เรามาแต่เช้าพุ่นได
คักๆเก่งๆไม่เลยหน้า11เขาแทกเลย
น่า11 ก็มีน่า10 ก็มีบอกกับ
หน้าใหญ่หน้าใหญ่
10ก็มี
ไผ กับไผ
10ก็มี 10 ก็นั้นแล้วมันหน้า11นะเขาแถมเทน1เนาะ
10 ก็มี 11 แมน
เพื่อกบ เขาอ่านเพื่อกบ
ตัว10ก็มีมันก็บ่เท่ากัน
เด้
เพื่อกบ
แม่นป่ะ
โอ้ยเขาไปไปเพื่อให้เจ้าบ่
แม่นแม่นแม่นพ่อลุง
ตัวนี้
มันก็มีแล้วการผ่าเด้
นี่ตัวนี้ 11
มันมี10 11แม่น
เขาบ่เพื่อให้เจ้าอยู่แล้วอันเพื่อนะเพราะว่าเขาเอามาตรฐานในห้องเรื่อย
เออ ไม่ตลาดเฮ้ย
อืม
ขึ้นสูงแท้เลยนะ
เขาเป๊ะด้วย
คือเห็ดหล่อแท้ไงนะ
เขาเป๊ะให้รู้กันอันนั้นเนาะ
ปาดโต
ว้าเด้ไม่แข็งให้ง่ายให้
สบายดี
สบายดีสบายดี
เพื่อนหลังใหญ่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่ได้
เสาใหญ่ พักเลย
มาหับในกว่าอยากลงนี่
ไหลลงรถ
<laughs> ไหลลงเลยสิ
ตั้งว่าอยากหับกันเนาะคนเฮานี่
ไหลลงเลยสิ
ได้บาดนี้
โอ้ยว่าสิมาหาสาวใบ บ่อยู่
บ่เห็นนะ เราอยู่พุ่นที่น้ำอ้อยว่าซั่นได้ยินข่าว
ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น
แต่ละข่อยเห็นในคลิปบ่น้อยได้
ไปดำนั่นแหละ
ลมอื้อบ่
ขอบคุณนะ
ลมอื้อนี่พุ่นแล้วว่ะ
เดี๋ยวพุ่นแล้วแกก็เบา
เออลงมือมันอยู่
เป็นกระเป๋า
ลงยาโรงงานน้ำตาลพุ่นลง
ชนแก้งกระเบาเนาะ
ถึงกูได้นะมันขึ้นไป
อื้อพุ่นแล้ว
โอ
ทางบ้าน้
ดงหวยทหารเฮ้ย
มือปากชุมพรกูได้นะ
จับที่อยู่หม่องไหนแล้ว
ไปทางกูได้นะมันธรรมดาได้
ลงอื้อแล้วไปมันหอม
ไปปลูกอ้อยไปปลูกอ้อยกับ
เขาไหน
ไอ้เทิด
โดย
บ่แพง
เนาะพ่อลุงเอ้ย
เออสิแม่นแล้ว
พันบอก
ป่าอ้อยนั่นเต็ม
จักจังใดคิดว่าจังใดพ่อลุงคิดว่า
เดี๋ยวคิดว่าได้
60,000 กีบเขาว่า 80,000
ถามเทิดพุ่นแล้ว
ที่ปอง
แสนหนึ่งก่อน
เข้ามาแล้ว
เขาว่า 80,000ข่อยว่าข่อยบ่มี
มิแต่ว่าทำ
ฮะ
เงินรุดให้แน่เพิ่นเลยรุดให้ 60
เจ้าไปเอาเข้ามาแล้ว
เออ
มันไปจุบปลูกอยู่แปลงไหน
คันบ่เอามุดซองมาก็บ่ได้ฉะนั้นมันก็นำผู้นั้นอีก
บ่เชื่อจังไดข่อยซื้ออยู่ตลาด
มันก็
ให้หมอนั่นได้
บ้านเฮาน่ะ
บ่อยู่อีก
อยู่มา
ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะแต่ว่าเจ้าบ่เชื่อดิ
ต้องเอามามุดซอง
เอามาแล้ว
เขาว่า 80 เขารุดให้
มาสองบ่
แม่น
ให้บอกให้ผัวมันเข้าใจ
เอาหมู่บ่เชื่อมันต้องมีหลักฐาน
แม่น
บ่
คันว่าเฮาบ่
บอก
ผัวผู้ผัวแล้วเพิ่นก็บ่ยอมแล้วอะน่ะ
ฐานยืนยันดิ
เพิ่นก็บ่อยากไปแล้ว
หมู่ก็ว่าเฮาว่า
บ่ไป 100% บ่ไป
บ่ไปก็
ไอ้น้อยถามแล้วเราบ่ไป
บ่ไปกับเมียมันได้ไป
แม่นเอาสบายไปก่อนเฮาว่ะ
เอาอยู่ไปก่อน
และเอาผู้นั้นมาก่อนมาในเฮือน
อันนั้นสิเฮ็ดชานออกบ่
โอ้มาส่ง
มาส่งบ่ซอง
ให้มันมาส่ง
อันนี้ไว้ป้อน
แล้วให้มันนอนในเฮือนก่อนสัก 2-3มื้อจึง
เขาต่อนี่บ่ เฮ็ดเพียงกันเลย
เอามาไปเลย
เออ
ลูกกันพ่อนี่บักนึงให้ได้เอา
มันไปพักเด้
ตำรวจมาไล่เอาแล้วว่ะ
ป๊อดต่อ
บักลูกหล่าเขาฮะ
ถึงกับเอาตำรวจมาไล่เอาเลย
โอ้ยนี่ตำรวจมันไล่อ้อมกันปัดควายผู้ไปจังได้มัน
โอ้
เขามันบ่อยากไปอยู่แล้วเขาฮะ
แม่น
ของเขาบ่ได้ฮู้ว่าเขาเป็นอะไร
แม่น
การพวกได้จะบ่ดอก
ต่อ
เพราะเสา
เขาก็ว่าเขาปกติอยู่
สิทำนองนี่จักชานี่ก็ได้
นั่นน่ะ
เดี๋ยวตำรวจมาไล่ไปจัก
ว่าตัวนี้นะมาตำรวจเขาก็ลุกกุ๊บกับแล้วดอก
หัน หันบ่บอกหมอเทิดเลยบ่เป็นหยังดอกพุ่นน่ะ
หักเสียเงินนะตำรวจมาน่ะ
บอกผัวนี่แหละ
ไม่เสียเงินในตำรวจอีกแล้ว
ตัวนั้นแหละ
แม่นเพิ่นมาจับให้
กินแล้ว
เพิ่นมาจับให้
หากินแล้ว
เออ
เขาเอา3 ล้านผมเขาเอาไปให้ฮะ
ให้บอกไผมันมีห้างคาบทำกินเต็มร้อย
นะฮะเขากินเบิดบัตร
เออ
แล้วกัน
คณะเอาไปเองเนาะ
เอาไผยังคือกินข่อยคือชื่อมาให้แล้วกินนี่
150นะ
เอ็ม150แล้ว
เอาบ่ได้ให้คนกินผู้เดียว
เอ้าเจ้าบ่ได้มาเด้ข่อยก็
มาให้ได้จังเห็นเนี่ย
เดี๋ยวมาบ่ทัน
เอ้ย
วัดไหนเดี๋ยวนี้
มาบ่ทันว่าใช่ไหม
เพิ่นให้เด้นี่
งอกแล้วบัดนี้
เจ้าบ่มาบ่มาประเทศเว้าวัดไหน
บ่แม่นข่อยเว้าทันได้จบ เจ้ามาบ่ทัน
ใครเยอะเสียละ
มื้อเช้านี่เจ้าโอ้ย
คันว่าสิซื้อมาก่อนบัดย่านมันยาเย็นบาบอส
ต้องบ่ได้อยากซื้อให้กันกินเดี๋ยวนี้นะ
มันสิยาเย็นเด้ซะ
ว่ากินบ่แซ่บอีกเนาะ
เย็นละติ
ลงมาสิสัมภาษณ์
ไป
ติดตัวพุ่นพี่น้องเอ้ย
ลงน้ำกันวันนี้บ้านนี้ลงเห็ดตารางบ่ได้
ลงเฮ็ดตารางแล้วไปตัด
มันหลายโตเลยมันเป็น6โตพวกเขาตัดไปทอนนะแต่สิมาเปิดใช้กันได้
ข่อยเลย
เขาไล่ออก
วีโวจะไปวุ่น
ตัวเขาตัดตอกติดหันมันกระชั้นกับตัวนี้
วีโวจะบอดได้ข่อย
เพื่อเอาสิมาตั้งใส่บาบากหมอนี่เด้ แล้วก็มาค้ำบาบากหมอนี่มันก็ไปแล้วชาวเซนฮะ
เด็กก็ยืนขึ้นมาแล้วก็ตอกแล้วเนาะ
อ่า
โอ้
มันก็กินไปแล้ว
อยู่81
เจ้าไปเซโน
อ่า
เหลืออยู่81
เจ้าไปเซโนบ่ได้
เหลือเท่าไรก็ยามันขึ้นอยู่ในหลังแปรบนหัน
ก็บอก 92ไม่บอก
มันเหลืออยู่81 ฮะ
ไปนี่ต้องชื่อเมื่อนี่ต้องชื่อเลขทะเบียนรถเลขใกล้
อืม พากันลงไปเห็ดตัวนี้ แล้ว
บอกเลข
เห็ดดัง
ลังก่อน
แล้วตอบ ติดกับตัวที่เฮาขึ้นมามัน
อืม
ลงบ่ได้เลยเพิ่นน่ะ
แม่นแม่นแม่นลงบ่ได้นี่มาเอาแน่
ข่อย
มารับกล้องคอยแน่
เลยว่าข่อยบ่ขึ้นเนาะ ไปหาอยู่ลุง
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ โอ้ยกล้องใช้คอยแน่ ตอนคอยสิลงนี่
ป้าเห็นหยังกันน่ะ
ไปที่ลงจะว่าไปสิ
ปึ๊บ
โอ้ยตั้งว่ามาฮับกันบ่บอสเนาะ
บ่ฮับเลย แม่น ปาด
ทำนี่ได้
เสียงอุ้ยรถ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
คำว่าตั้งใจนี่
บ่ดีเห็นยังน่ะ
เปิดคลิป
โอ้นางจมไปแวะอยู่
ไปนั่งโจมเฮามาตัดหลังเฮา
เพิ่นบอกเลขบ่จักกี่นี่บ่
4 5 6 4 5 6ด้วยฉันแหละ
แม่น4 5 6 7 8 9 10ป่ะ
จัดไปโลด พี่น้องเอ้ย
เอาลูกแฝดบ่บอกเลยเองนะ
บ่ได้ข่อยเว้าหยอกบ่ลิซื่อๆเอ้าทักทายสบายดี
ทักทายสบายดี
จะได้คือว่าบ่ได้ออกมาหลายมื้อละ
เว้าไปเขาคือไปคู่มื้อ
บ่ได้เห็นกันหลายมื้อนะ ไปทางไหนบ่ ไปชูมื้อกันไปทางไหนล่ะ
ต้องบ่ได้เบิ่งคลิปกันบ่เดี๋ยวนี้
พาเมียไปขาย
เออ
ฮะ
เสื้อผ้า
อาเมียไปขายเสื้อผ้า
ข่อยเห็นอยู่เลย
ไปหาน้องแต่บ่
แม่นไป
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ข่อยก็ติดตามเบิ่ง
เยี่ยมน้องแต่
เป็นจังไดคือว่า
ตลอดนั่นแหละ
อ้าวน้องแต่เว้าหยอก
รถตามเขา
เบาลิเบาแพทย์ใจดำมะลิบ่มาเยี่ยมมาคอยกันเลยเพิ่นว่า
โอ้
เป็นจั่งใดคือบ่ไปเยี่ยมไปคอยกันคือทางแว่ในหั้นใกล้ๆหนึ่ง
ก็บ่ใกล้แล้วทางได้เก่าเนาะแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปหั้นนะบ่บอสเอ้ย
บ่ใกล้เนาะได้เนาะ
ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไส
ทางแว่มา
น้องเต
ข้อยก็เห็นอยู่โรงหมอหั้นนะคิดว่าโรงหมอ109เนาะบ่บอสว่านะ
แม่นน้องหมอกุ้มซะบ้านเฮาเนาะ
หมอกลุ่มบ้านเรา
ไปห้องหมอกุ้มห้องหมอ109
พังมีคนแชทมา
แม่น
พังดังๆแล้วเนาะ
ตาวอน
เอ้าไผน่ะ
จักเด้
ใครเป็นยังอะนะ
พังไหม
ตาวอนตาวอนโอ้ เพิ่
เออ
นนั่นว่ากำลังกินเผอตู้ข่อยก็เลยว่าอยู่บ้านปาวอน
ว่าจะมาเยี่ยมสาวใบบ่เห็นด้วย
บ่เห็นแล้ว
ใช่เบิ่งถ่ายคลิปก่อนซะ
ลาวอยู่ไสนี่ดงอื้อบ่
บ่ถ่ายนะบ่บอส
มันก็บ่ถ่ายเจ้าแล้ว
ไม่ร้อยไม่ร้อย
จักนาทีแล้วเดี๋ยวนี้
17 นาทีบ่บอสเด้
โทรศัพท์คือใหม่แท้บ่ลูกแพทย์
ฮะ
ซื้อใหม่บ่
เปลี่ยนเคสใหม่
เปลี่ยนเคสใหม่
แม่น
โอ้นึกว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่
แบบคือเจ้าหั่นแหละเปลี่ยนเคสใหม่แต่เจ้าก็ได้
เป็นเคสแดงบ่ค่อย
เปลี่ยนเคสแดง
มีแนวมาฝาก
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ใหม่เลยน่ะ
ดูพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์ใหม่
พอแพทย์นะ
เออ
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์
เปลี่ยนเคสแดงเคสดำก็ได้ได้
พอลูกแพทย์ตั้งตัวกันอยู่หั่นเนาะ ซื้อเท่าไรพอแพทย์ถามลีได้
กินแหน่แอปเปิ้ลนะ
สิเอามาผ้าสุกินเดี๋ยวนี้แหละสั้นก็บ่โทรมาละ
โอ้ ย
ชื่อมือหาบ่าวน้อย
บ่น้อยมาแล้ว
บ่าวน้อยมาแล้ว
จะไปบ่
เอา ไปดิไปหาเพิ่นก่อนเนาะ คอนกุ้ม
หาเพิ่นเนี้ยเพิ่นจะมา
โอ้สบายดีบ่น้อย ปุ่น
แล่นแห้งแท้ไงผมเนาะ
อ๋อโถเป็นจังได
พอ แล่นแฮง
สบายดีสบายดี
พากระถ่ายจุ๊บ
สบายดี
ทักทายสบายดี
จังไดบัดนี้
ไปทางใดเดี๋ยวนี้
ไปหาสบาย
ข่าวสาวใบอยู่ทางไหน
แม่น
ชื่อปิ้งไก่มาฝากเราจะ
เรา
โอ
มาแวะให้เรา
บ่อยู่นะแม่นติ้ เราอยู่นี่บ่
กินน้ำอ้อย
จักอยู่ไสจะบ่มีจุดเลยเดี๋ยวนั้นบ่
บางคนว่าดงมาอึนี่ฮะ
ลงบอกเอออยู่ในคลิปหาเราเว้าไปซื่อๆหาแหล้ว
โอ
เราบ่จื้อจุดซ้ำเราอยู่ไสเด้อ
้
โอ้ย
ฮะ
บ่จักซ้ำว่าอยู่ไสก็ได้
เอ้ยว่าให้เอ้ยว่าให้พอน้องแพทไปเบิ่งยังบ่ได้ไปเบิ่งบ่
ทรงสิหาน้ำยากแท้นี่
ยังหาสิเข้ามาแล้วก็
แสดงว่าถ้าเจ้ายังบ่ฮู้สิไปตามหาชื่อบ่
อัปเดตปาวอน
เออข่อยไปพุ่นแล้วก็สิแล่นไปเวียก
พูด
เกี่ยว
อยู่สว่างเลยไปเอาไม้แล้วก็สิ้
โอ
ชื่อปิ้งไก่กับอันข้าวเหมาข้าวอันนั้นมาให้เรา
ออกมาเลย เด้เราเว้าบ่ฮู้เรื่องเลย
ยังบ่ฮู้จุดบ่อยู่
หามีดในถุงมาสิพาเปิ้นสุพ่อลูกแพทย์กินนี่
ฮะ อะไรก็เดี๋ยวสิพาสิกินดอก
สิพาสุเจ้าเอาแล้ว
ถ้าถูกพอน้องแฝดมันผิดกฎระเบียบแล้วว่าคน
ก่อนบ่บอนก่อน
โอ้
หลงหลายมันหลงหลาย
ย ยังเฮ็ดจากตุ้ยนี่ได้ใส่เสื้อใหญ่คนหนาว
เบิ่ง พี่น้องแต่ละคนใช้เกิบโอ้ยรุ่นบักหัวแหลมละเที่ยวนี่
หนาวเด้เบาลิ
มีแต่พ่อนี่ผู้เดียวนี่แหละใช้เกือบ 50,000 ตั้งแต่ยามดำนา
บ่แลมนะได้ซื้อ 100,000 วานเลย
คนมีเลยมีแต่ว่าแบบนั้นเนาะบอสเนาะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าเลยได้บ่เนี่ยนี่
เด้พี่น้อง
คอนเสิร์ตต้องเข้า
เอ้า
เพิ่นบอกเลขได้เมื่อกี้นี่90
ว่า
50,000
90อยู่
แล้วย่างไปเอามีดอยู่รถได้กินนี่
เอาขอบใจเอ้ยขอบใจ
มีบ่
เด้
เออหมักม่วงบ่แม่นเพิ่นบ่ได้ไปเอามีดบ่
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
พ่อน้องแพทย์
ซั่นน่ะ
มีแต่ผัวนี่หมู่แล้วอยู่ในสร้างนะ
ของมากพ่อน้องแพทย์ได้ไปดิ
นั่นเด้รถลูกแพทย์ซื้อมาฝากคอยนะ
มื้อนี้มีบ่าวคำไผเนาะมาแจมนำมื้อนี้
มันก็บ่ครบกันแล้วนะบ่บอส
มาก่อนหมู่ได้มื้อนี้
ครบได้มื้อนี้ครบ
บ่ครบครับ
บ่ครบแล้ว
มาก่อนหมู่นี่ฮะ
คือว่าสิโทรไปหาอยู่หุ่นว่ามื้อบ้าน
ซื้อไปให้ไผอันนี้เอา
บ่ได้ไปซะ
ฮะ
ซื้อไปให้ไผ
ข่อยไว้ให้เจ้าหั้นแล้วเพราะว่าให้สร้างผู้ดีกันได้กินนี่
คือว่าไปเซโน มาแล้วเจ้าน่ะ
มาเลยเด้
โอ
มาแต่เซโนนี่แหละ
้
เอาหรือว่าบ่ลิเอาตัวเย็นเนาะ
ค่อยได้จ้ะ ค่อยได้จ้ะ
หรือเอาตัวเย็นเนาะ
เออกินรถค่อยบ่กินก็ได้ฉันว่าบ่อยากให้กิน
พี่น้องเอ้ย เหลืออันนึง
โอ้จำบ่จ้อย
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหนึ่งกินกับไอ้วัดก็ได้มะ
กินคนครึ่งก็บอกเลย
แบ่งครึ่งเลย
ให้น้อยกินตัวนี้
แม่นๆเอาให้หน่อย
บ่บ่บ่กินแล้ว
บ่แล้ว
มันบ่ครบกันนะนี่นะ
กินรสอร่อยกินอิ่มเลย
อึ๊บอ่ะเอาบ่บอส
ให้ไอ้น้อยนี่
คิดว่าเดือเบาลิมาตามหลังว่าซั่น
มึงแน่บ่ลูกแพทย์ เพิ่นได้เงินมา300เช้านี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่เอื้อยจูดี้เพิ่นโอนมามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาย่าเลยกินเลย เอาให้น้อยกินกับเมียแล้วนี่
นี่เด้
รีบกิน
100
เอาให้ฮะ
ขอบใจขอบใจ
แล้วก็เพื่อเพิ่งกับบอกคำถามเอ้า
หารถหารถขี่รถ
ให้ถิ่มโทรศัพท์อยู่ในคอยเอาได้นี่
ไอ้บ้าน้อยขี่รถ
เอารถเอารถ
ว่าเปิดสดหน้าบ่นอนกินรถ
คอยป้าไว้หันชื่อบ่แม่นทิ่ม
เก็บได้บ่
จะรูปแล้วจะไปตามหาเบิ้งเนาะ
อยู่ในหานะบอกเลย
สิไปเลาะเบิ่งคันสิพ้อ
ฮะ
ในเที่ยงหน้านั่นแล้ว
อยู่ในเถียงนาบ่
เราบ่อยู่
เอา
ต้นมัก
ข้อยถามแล้ว
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อแพทย์จะจบคลิปก่อนคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อยู่บนเก้านั่นแหละ ญาติอยู่
ไม่ใช่นะแถวนั้น
เพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดี
ว่าคือว่าอยู่แคมป์คลอง